DR Point คือจำนวนที่ได้รับจากการโอนและถอน List Point และไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ แต่สามารถนำไปใช้ในการซื้อสินค้าภายในแอปพลิเคชันได้ค่ะ โดยวิธีการตรวจสอบ DR Point สามารถเข้าไปที่เมนูบัญชี เลือก DR Point ระบบจะแสดงจำนวน DR Point ที่มีทั้งหมดให้ด้วยค่ะ จากนั้นกดเข้าไป ระบบจะแสดงรายการโอน พร้อมกับจำนวน DR Point ที่ได้รับจากการโอน List Point ส่วนรายการถอน ระบบจะแสดงข้อมูลบัญชีธนาคารที่ทำรายการ และ DR Point ที่ได้รับจากการถอน List Point เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนสุดท้ายเป็นรายการซื้อของ ระบบจะแสดงรหัสคำสั่งซื้อ และจำนวน DR Point ที่ถูกนำไปใช้ในการซื้อสินค้าค่ะ ถ้าหากผู้ใช้งานมีข้อสงสัยหรือติดปัญหาส่วนอื่นเพิ่มเติม สามารถติดต่อทีมงานตามช่องทางดังนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ